เพลาตัวนี้นะครับทุกคนจะเป็นเพลาที่เราต้องใส่สามล้อนะครับ อาร์มที่เราใส่ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะผมยังไม่ได้ถอดเลยนะก็เตรียมมาใส่ให้ทุกคนได้ดูเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา
เสียเวลา
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยเออต้องงี้ ต่อไปนะฮะก็จะเป็นการสอดใส่นะครับทุกคนนี่ มา มาลองขี่กัน เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนใส่ล้อหลังสี่ล้อแล้วก็ขี่เข้ากลางบ้านเลย ยิงยิงตะบัวนะยิงตะบัวนะ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับผม ยู วาย พาลองนะครับวันนี้เราจะพาทุกคนมาใส่ มอเตอร์ไซค์ล้อหลังสี่ล้อกันนะครับมาเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูนะว่าผมจะใส่ไงนะครับอันนี้ อันนี้ก็เป็นเพลานะที่ผมสั่งทำมานะครับเป็นเพลาตัวยาวเลย เพื่อที่จะมาใส่ล้อข้างหลังนะครับเพลาตัวนี้ เพลาตัวนี้นะครับทุกคนจะเป็นเพลาที่เราต้องใส่สามล้อนะครับนี่มาดูกันว่าผมจะใส่ไงนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นเพลายาวเลยนะแล้วเราก็ใส่ล้อเพิ่มเพิ่มเพิ่มอย่างที่ทุกคนได้เห็นรูปปกใช่ไหมอ่าโอเค เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนมาลองใส่กันแล้วเรามาลองขี่กันดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนมาตอนนี้ก็เป็น อาร์มที่เราใส่ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะผมยังไม่ได้ถอดเลยนะก็เตรียมมาใส่ให้ทุกคนได้ดูเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา
เสียเวลา
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยเออต้องงี้ โอเคมาเดี๋ยวเรามาลองใส่ล้อหลังสี่ล้อกันเหลือสามล้อเราจะใส่แล้วก็ขี่ให้ทุกคนได้ดูก่อนจะไปชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ มา ไปกัน
ทำอะไรอ่ะ
ย่างบาร์บีคิว
ได้เหรอ
นี่ ไส้บาร์บีคิวเลยนะเนี่ย
กัดโชว์สิ กัดโชว์
ไม่ได้เดี๋ยวฟันหลุด
สุกยัง
ต่อไปนะฮะก็จะเป็นการสอดใส่นะครับทุกคนนี่สอดใส่อะไรสอดใส่อะไร สอดใส่อะไร
ใส่อะไรอ่ะ ไม่ทัน
ตอนนี้นะทุกคนเราได้ใส่ สามล้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่หนึ่งสองสามสี่นะ อย่างจวดนะครับแล้วเรามาดูกันว่ามันจะขี่ได้หรือเปล่าเดี๋ยวตอนนี้ผมขอใส่โซ่ก่อนนะครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมก็พาลองไปทุกที่ทั่วแดนนะครับทุกคนพูดบ่อยเหลือเกินนะครับลองพานไปตัดออกดีกว่า มาเสร็จแล้วนะครับทุกคนตอนนี้กำลังใส่โซ่อยู่นะครับเดี๋ยวเหลือแค่ตั้งโซ่แล้วก็จะขี่ให้ทุกคนได้ดูกันเลย ว่ามันจะขี่ยังไงนะครับตอนนี้ล้อกลางมันลอยนะ แถวถ้ามันลอยแล้วก็อาจจะได้ปล่อยลมนะครับทุกคนนี่โอ้โห บอกเลยสุดจริงๆครับคลิปนี้ ใครที่มีคอนเทนต์ดีๆก็คอมเมนต์มาด้านล่างคลิปนี้กันได้ด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาลองเลยนะอยากให้ทำอะไรนะครับเอาแบบที่เป็นไปได้นะครับผมก็พาลองนะอันไหนที่เราพอทำได้เราก็จะทำนะครับกดไลค์กันด้วยไป เกือบเท่ละเกือบเท่ละ ตอนนี้นะครับเราได้ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวต่อไปเราจะเป็นการเอารถลงนะครับรถลงจากพื้นนะครับดูข้างหน้าโคตรหนักเลยนะ นี่นี่ไม่ได้ไม่ได้แบบโอ้โหมันทำยังไงวะคนดูเขาเชื่อวะ ขึ้นนั่งเลยแล้วกันนี่ โอ้โหดูเลยโคตรหนักนะนี่ โอ้โอเคไปเดี๋ยวเราก็จะเอารถลงนะครับว่ามันจะเป็นจังไดนะครับทุกคนมา โอ้ย มา อยู่ไหมนี่ น่าจะอยู่นะ
อยู่ ละมั้ง
เฮ้ย เฮ้ยทุกคนนี่มาดูใกล้ๆไม่มีไม่มีอะไรมาค้ำเลยสามล้อเลยนะครับเหมือนคนไม่เคยเห็นเนาะ นี่เห็นไหมเห็นไหม บาสอย่างโก้เยดโดโคล่ามาอยากเอานะครับไม่ต้องตั้งขาตั้งเลยนะครับนี่ใครอยากได้ก็ติดต่อมานะครับสินค้าเรามีบริการนะนี่อาร์มยืดแล้วก็ล้อหลังสี่ล้อนะ <laughs> มาดูกันว่ามันจะขี่ได้หรือเปล่านะครับทุกคนมาดูนะครับล้อติดพื้นนะ ล้อติดพื้นทุกอันนะครับนี่เห็นไหมเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูเห็นไหม เห็นไหมติดพื้นทุกอันนะตัวนี้จะหนึบกว่านะครับ เห็นติดนะติดนะ ติดนะตัวนี้ลอยหน่อยเดี๋ยวเวลาเรานั่งเวลาเรานั่งมันก็จะ เห็นไหมติดพื้นนะ นี่โอเคเดี๋ยววันนี้ ยู วาย จะพาลองกันหน่อยนะครับแล้วเรามาลองขี่กันว่ามันจะขี่ได้หรือเปล่าล้อหลังสี่ล้อ สองสเตอร์เหมือนเดิมนะครับทุกคนนี่สองสเตอร์เหมือนเดิมเลย มาเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันจะเป็นจังไดนะครับก่อนจะไปชมก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไปชมผมขี่แล้วทุกคนอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ ขอคนละไลค์นะครับไลค์ได้กำลังใจนะครับไม่ได้ตังค์นะครับทุกคน โอ้สตาร์ทยากจังวะ มา มาลองขี่กัน เออขี่ได้ชิวอ่ะแต่มันจะเอียงๆหน่อยอ่ะเพราะพื้นพื้นมัน พื้นไม่เสมอนะครับมันจะเอียงเงี้ย เดี๋ยวผมจะลองดันยาวให้ทุกคนได้ดูนะอ่าเดี๋ยวให้ทีมงานขับรถมาก่อน ไปเดี๋ยวเราไปดันยาวกัน เอ้ยอยากโน่โน่คนคนคนละมาอยากเอาครับ เมื่อกี้อาจจะมีเสียงลมเข้าหน่อยนะเดี๋ยวผมใส่ไมค์ก่อน เมื่อกี้อาจจะมีเสียงลมหน่อยนะครับทุกคนเดี๋ยวใส่ไมค์ก่อนเพื่อไม่ให้มีเสียงลมนะครับ ลืมลืมลืมขออภัยกันด้วยนะครับ มาเดี๋ยวผมจะกลับรถแล้วก็ขี่ขี่กลับคืนให้ทุกคนได้ดูนะตีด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  ไปเดี๋ยวเรากลับรถก่อนเดี๋ยวดันยาวให้ทุกคนได้ดูหน่อย โอ้ยข้างหลังโคตรหนักอะตอนนี้ มาเดี๋ยวเราดันยาวๆให้ทุกคนได้ดูนะครับ ดันยาวเลยนะดันยาวเลยนะ ไปกลับบ้านเลยกลับบ้านเก็บของกลับบ้านอย่างนี้เลย ไปปิดคลิปอยู่บ้าน เฮ้ยขี่ได้ชิวๆขี่ได้ชิวๆ เดี๋ยวผมก็จะขับรถกลับบ้านเลยนะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวเราจะขับบ้านไปอย่างนี้เลยว่ามันจะถึงบ้านหรือเปล่านะครับไปดูกันนะครับ นี่ขี่เข้ากลางบ้านหน่อยไหม นะ ทุกคนอยากเห็นเยอะมากๆทุกคนคอมเมนต์นะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนใส่ล้อหลังสี่ล้อแล้วก็ขี่เข้ากลางบ้านเลย แบบโง่ๆเลยนะ ถ้าถ้ามันไม่พังกลางบ้านกันนะ นี่เลยที่ทุกคนขอกันเข้ามานะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนขี่เข้ากลางหมู่บ้านผมเองนะ ทุกคนจอดก่อนซื้อของก่อน จะได้ไม่ต้องมาอีก โอ้โอ้ของ โอ้ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ย มาตอนนี้เราก็เข้ามาซื้อน้ำซื้ออะไรก่อนนะทุกคนนี่ผมขี่เข้ามาในหมู่บ้านที่ทุกคนคอมเมนต์ขอกันเข้ามาเลยนะเราอันนี้เป็นคอนเทนต์ใหญ่เลยนะทุกคนล้อหลังสี่ล้อแล้วก็แล้วก็ขี่มากลางบ้านเลยนะทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะทุกคนและอย่าลืมกดไปกดติดตามช่องสำคัญกัน ร่างกายก็เดิมก่อน เออไปมาเงี้ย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  งานเลยวะ เฮ้ย